ส่วนทางด้านคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตครับจัดโครงการประชุมเตรียมความพร้อมและกิจกรรมในเดือนรอมฎอนประจำปี 2566 ครับ ที่โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน นายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเตรียมความพร้อมและการจัดกิจกรรมในเดือนรอมฎอนประจำปี 2566 โดยมีร้อยตำรวจโทดร.โกมลดุมลักษ์ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยผู้นำศาสนาอิสลามและประชาชนเข้าร่วมครับร้อยตำรวจโทดร.โกมลดุมลักษ์กล่าวว่าการจัดโครงการดังกล่าวนี้เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้แก่ผู้นำศาสนาอิสลามในจังหวัดภูเก็ตและเป็นการเตรียมความพร้อมแก่ผู้นำศาสนาอิสลามและประชาชนก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนที่จะถึงในอีกไม่กี่วันนี้ครับนอกจากนี้ยังมีการบรรยายพิเศษในหัวข้อกรรมการมัสยิดกับการบริหารมัสยิดและหัวข้อมัสยิดศูนย์รวมชุมชนและการจัดกิจกรรมในเดือนรอมฎอนครับทั้งนี้หลังจากที่มีการบรรยายเสร็จแล้วได้มีการมอบสิ่งของให้แก่ผู้นำศาสนาทุกมัสยิดเพื่อนำไปใช้ในช่วงเดือนรอมฎอนอีกด้วยครับ